วันนี้วันอาทิตย์ที่ 11 มีนาคม พุทธศักราช 2555 เราได้เยี่ยมชม งานสืบสานตำนานไทลื้อครั้งที่ 12 ซึ่งได้จัดขึ้นที่อำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยา ณ ที่บริเวณเฮือนลื้อวัดพระธาตุสบแวน ภาคกลางวันตั้งแต่ 9 นาฬิกาเราได้ไปเยี่ยมชมสินค้าผ้าทอผลิตภัณฑ์ไทลื้อและสินค้าพื้นเมืองณบริเวณงานก็จะมีถนนคนเดิน กาดมั่วครัวแรง เราได้ชมการแข่งขันตีกลองปูจา ชมการคนขนมปาดของชาวไทลื้อ และการทำข้าวแคบอีกด้วย เราได้ชมพิธีสืบชะตาหลวงณที่พระ วิหารวัดพระธาตุสบแวน และที่สำคัญในตอนเย็นวันนี้เวลา 16 นาฬิกาเราได้ชมขบวนแห่ทางประเพณีวัฒนธรรม และวิถีชีวิตไทลื้อจาก 7 จังหวัด ทั้งจังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย ลำปาง ลำพูน แพร่ น่าน และจังหวัดพะเยา ในพิธีเปิดงานสืบสานตำนานไทลื้อเลื่องลือวัฒนธรรมล้านนาครั้งที่ 12 ประจำปี 2555 และยังได้ชมการแสดงแสงสีเสียงชุด 12 ปันนาสู่ล้านนาไทย และที่สำคัญเราได้ชิมอาหารขันโตกแบบไทลื้ออีกด้วย
ชุมชนภายนอกได้ศึกษาวิถีชีวิตแบบไทลื้อ ระหว่างวันที่ 10 ถึงวันที่ 11 มีนาคม พุทธศักราช 2555 ณ เฮือนลื้อ วัดพระธาตุสบแวน ตำบลหยวน อำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยา จังหวัดพะเยามีกลุ่ม ชาติพันธุ์ไทลื้ออาศัยอยู่ในเป็นจำนวนมากในหลายอำเภอ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเขตอำเภอเชียงคำ อำเภอภูซาง อำเภอจุน และอำเภอเชียงม่วน ชุมชนไทลื้อเหล่านี้มีถิ่นฐานเดิมอยู่ที่ 12 ปันนา ได้อพยพมาสร้างบ้านเมืองในดินแดนล้านนาหลายครั้งหลายครา นับตั้งแต่สมัยพระเจ้ากาวิละปกครองเมืองเชียงใหม่เป็นต้นมา ลักษณะเด่นเฉพาะของชุมชนไทลื้อมีสองประเภท ประเภทแรก การตั้งชื่อหมู่บ้านของตนเองตามบ้านเดิมของตนเอง เช่น กลุ่มที่มาจากเมืองหยวนมาตั้งบ้านหยวน กลุ่มที่มาจากเมืองมางมาตั้งชื่อบ้านมาง กลุ่มที่มาจากเมืองแพทย์ เมืองเชียงบานก็ตั้งชื่อบ้านแพทย์และบ้านเชียงบานเป็นต้น ประเภทที่สอง การสืบสานอนุรักษ์วิถีชีวิตแบบไทลื้อ จึงปรากฏในศิลปะการทอผ้า การแต่งกาย ที่อยู่อาศัย การละเล่นพื้นบ้าน ภาษา และความเชื่อ วิถีชีวิตแบบไทลื้อได้รับผลกระทบจากวัฒนธรรมภายนอกชุมชน ทำให้ภาพของวัฒนธรรมไทลื้อบางส่วนเริ่มพร่ามัว เยาวชนรุ่นหลัง คลายความผูกพันกับวัฒนธรรมเดิมของบรรพชน การจัดกิจกรรมวันสืบสานตำนานไทลื้อเลื่องลือวัฒนธรรมล้านนาครั้งนี้ มีวัตถุประสงค์สำคัญ 5 ประการคือ 1. เพื่อสร้างความผูกพันระหว่างเยาวชนรุ่นหลังกับบรรพชนไทลื้อโดยใช้กิจกรรมทางวัฒนธรรมเป็นสื่อกลาง 2. เพื่อฟื้นฟูสืบสานและอนุรักษ์รูปแบบของวัฒนธรรมไทลื้อโดยสร้างกิจกรรมสาธิต ที่เป็นรูปแบบเพื่อให้เกิดกระบวนการเรียนรู้และนันทนาการ 3. เพื่อประสานความสมานฉันท์ระหว่างกลุ่มชนไทลื้อในชุมชนต่างๆกระตุ้นให้เกิดความสำนึกในชาติพันธุ์เครือญาติ 4. เพื่อสร้างความเข้มแข็งกับชุมชนไทลื้อให้ร่วมกันจัดกิจกรรมวิถีชีวิตเป็นศูนย์กลางเรียนรู้ทางวัฒนธรรม และ 5. เพื่อสร้างเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมอันเป็นนโยบายสำคัญประการหนึ่งของการพัฒนาจังหวัดพะเยา
หรือบริการฟรี
สวัสดีครับวันนี้ก็ยินดีนะครับที่พ่อแม่พี่น้องทั้งหลายได้มาแอ่วงานไทยลือนะครับ
อยู่ที่หน้า วัดนะจ๊ะตั้งฝ่ามือของเวทีนี่นะจ๊ะ
งานไทยลือของเฮานี่ก็จัดมาหลายเตอร์แล้วนะครับ เตอร์นี่ก็เป็นแฮมเตอร์หนึ่งที่สมาคมไทยลือแห่งของจังหวัดพะเยานี่
เดี๋ยวรอสักกำนะครับเนอะ
ได้มาโฮมใจกันนะครับ
อย่าไปฟังไปนะเนอะหมวนที่มากับขบวนแห่นะครับ
แล้วก็เจิญพ่อแม่พี่น้องไทยลือ 7จังหวัดภาค
ก็พัก
ห้อย
เหนือ
ผ่อนกันเนาะ
ทำพิธีเปิด
มาโฮมกัน
แล้วเดี๋ยว
อยู่นะครับ
ก็มีขบวนยาวหลายอย่างนะครับเดี๋ยวนี้ขบวนก็กำลังที่เข้ามาเดี๋ยวสักกับก็มีพิธีเปิดนะครับเนาะ
ตอนทำพิธีเปิดก็ไปตั้งขบวนแฮมกำนะจ๊ะทำพิธีเปิด และหลังจากนั้นเขาก็อีใหญ่ไปตี
แล้วก็งานไทย
เวที
เวทีใหญ่ปุ่นนะจ๊ะ
ลืองานไทยลือนี่ก็จะมีการแสดงหลายๆอย่างที่เป็นเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมของไทยลือนะครับก็จะเป็นพ่อแม่
ไปปุ่นกับ พิธีกรหนุ่มสาวใหม่
พิธีกรรุ่นใหม่แฮมกำหนึ่งนะ
พี่น้องมาก้อยมาพอกันนะครับยินดีต้อนรับครับ
รุ่นใหม่ นะครับ
ครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ป้อแม่ปี้น้องจากเจ็ดจังหวัดภาคเหนือตี้เป๋นไตลื้อมาฮ่วมงาน แล้วก็หมู่นักท่องเที่ยวตี้มาแอ่ว มาก้อยยังอำเภอเจียงคำของเฮานะครับ จาวไตลื้อ สมาคมไตลื้อจังหวัดพะเยาก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ
เจ้า เป๋นคนบ้านแวนเจ้า ประเพณีลื้อนี่เป๋นไทลื้อโลกเจ้า จะจัดกั๋นทุกปี๋ ทุกหมู่บ้านจะมาร่วมกั๋นทุกปี๋เลยเจ้า มีอาหารก๋านกิ๋น มีก๋านละเล่นทุกอย่าง